ต้นไม้แห่งปัญญาและกระรอกขี้สงสัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลางป่าลึกมีต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นไม้แห่งปัญญา มันเป็นต้นไม้ที่มีชีวิตและสามารถพูดได้ ใบของมันเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี และรากของมันหยั่งลึกลงไปในดินแห่งความรู้ วันหนึ่งเจ้ากระรอกตัวน้อยชื่อว่าเจ้าโกโร เจ้าโกโรกระโดดไปมาใต้ต้นไม้ มันมีนิสัยที่ไม่เหมือนใคร เพราะมันชอบตั้งคำถามกับทุกสิ่งรอบตัว ต้นไม้แห่งปัญญา เจ้ากระรอกเรียกร้อง ทำไมใบไม้ถึงเปลี่ยนสีเมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงล่ะ ต้นไม้หัวเราะเบาๆ ใบไม้ของมันสั่นไหวด้วยความอ่อนโยน เพราะใบไม้ต้องการพักผ่อน พวกมันทำงานหนักมาตลอดทั้งฤดูร้อน พอถึงเวลาที่อากาศเย็นลง พวกมันก็จะเปลี่ยนสีและร่วงหล่น เพื่อให้ต้นไม้สามารถเก็บพลังไว้สำหรับฤดูหนาว เจ้ากระรอกพยักหน้า แต่ไม่นานนักก็มีคำถามใหม่ แล้วทำไมดวงดาวถึงระยิบระยับบนท้องฟ้าล่ะ ต้นไม้แห่งปัญญายิ้มอย่างใจดี เพราะแสงของมันเดินทางผ่านช่องชั้นบรรยากาศของโลก และเมื่อกระแสอากาศเคลื่อนไหว แสงดาวก็สั่นไหวเหมือนเปลวไฟในสายลม วันแล้ววันเล่า เจ้ากระรอกก็ยังคงถามคำถามไม่หยุดหย่อน และต้นไม้ก็ให้คำตอบแก่เจ้ากระรอกเสมอ จนวันหนึ่งมันถามว่า อะแล้วอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกนี้ล่ะ ต้นไม้เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ทองคำหรือเพชร แต่คือความรู้และความเมตตา เพราะหากเจ้ามีความรู้ เจ้าก็จะเข้าใจโลก และหากเจ้ามีความเมตตา เจ้าก็จะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น เจ้ากระรอกครุ่นคิดคิดถึงคำตอบนั้น มันมองไปรอบๆ ป่าใหญ่ และตระหนักว่าทุกสิ่งรอบตัวล้วนเป็นครูของมัน ตั้งแต่แม่น้ำที่ไหลผ่านหุบเขา ไปจนถึงสายลมที่พัดผ่านต้นไม้ ทุกสิ่งสอนบทเรียนแห่งชีวิต และตั้งแต่นั้นมา เจ้ากระรอกขี้สงสัยก็ไม่ได้หยุดตั้งคำถาม แต่มันเรียนรู้ที่จะนำความรู้และความเมตตาไปใช้ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆในป่าของมัน และต้นไม้แห่งปัญญาก็ยังคงเฝ้าดูแลมันด้วยความเอ็นดูเสมอ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความรู้และความเมตตาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด การตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดี เพราะนำไปสู่การเรียนรู้ และเมื่อเราเรียนรู้แล้ว เราสามารถใช้มันเพื่อทำให้โลกดีขึ้นได้ จบบริบูรณ์